แต่งให้นัวเนียก็ไม่ได้
อ้าว ไหนไหนนางแบบเอาโชว์กล้องหน่อยสิโอ้โห
เบิ่งไงยาทวดเบิ่งไงเนี่ยไปแล้วเนี้ย
อืม
เฮ้ย
แต่ง
พี่เจ้าอย่า
อ้าวก็แต่งสวยๆไงโอ้โหสวยมากเลยขึ้นกล้องมากเลยนะรู้ไหม
อยากถ่ายรูปยายมือ
เฮ้ย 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 เนี่ยถือกระจกไว้
ภาพติดใจโป๊ะ
แม่ค่ะนัวเนียบอกว่าอย่า
พ่อขอสัมภาษณ์หน่อยอันนี้เป็นแต่งทรงไหนครับพี่เกล
วันนี้ไม่ติดจริงเหรอ แต่งทรงสวยๆค่ะ
อ๋อทรงสวยๆเหรอ
วันนี้ไม่ติดคออะไรเตี้ย
สีพื้นมันคือสีอะไรอะคะ
เอ้ยอย่า อ๋อ สีคือก็สีออกม่วงๆค่ะ
อ๋อสีออกม่วงๆไหนนางแบบโชว์หน่อยนางแบบ
ต้องแบบ
นางแบบยิ้มยิ้ม
เอ้ยอย่า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้ม โอ๊ย
โอ้ยวันนี้เห็นบ่ เบิ่งกันน่ะ
ขอโทษ
ขอโทษนะเนี่ย
ไหน <laughs> ตา เออ
แม่นันยังเดี๋ยวพี่ไปแต่งให้แกเตี้ยก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่ไปแต่งให้ยาเตี้ยก็ได้
เอ๊ะแก้วมาแน่
อืม ยังแต่ง ไม่เสร็จนี่มาแต่งให้นวลเนียนี่
เก็บไว้ก่อนนะลูกนะ